สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากได้รับอุบัติเหตุเมื่อ 2 เดือนกว่าที่แล้วนะคะ พอดีได้กำหนดหมอนัดไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็โอเคนะคะ ก็เดินขึ้นสะดวกขึ้นมากแล้ว ตอนนี้นะ เราจะเดินทาง ระยะเดินทางจากที่บ้านเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ ก็ประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเส้นทางเนี่ยเป็นยังไง ในอำเภอนี้เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ชนบทนะคะ แต่ในอำเภอนี้ก็จะใหญ่หน่อยกับที่บ้านนะคะ ที่บ้านนี่จะบ้านนอกเลยนะคะ เราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงมั่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆ จะถึงโรงพยาบาลนะคะ เราจะดูว่าโรงพยาบาลที่ไปผ่าตัดตอนนั้นพักอยู่ได้ ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็อากาศร้อนนะคะ ร้อน ที่วันนี้ก็ประมาณ 27-28 องศานะคะ เช้าอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ 9 โมงค่ะ หมอนัด 10 โมงนะคะ แต่เราต้องไปก่อนนะ ว่าไปเอ็กซเรย์ 10 โมงอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องไปก่อนหมอนัดนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศร้อนนะคะ ค่อนข้างจะร้อนนะเช้าๆ ใกล้จะถึงโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเราดูโรงพยาบาลว่าเป็นยังไงนะคะ โรงพยาบาลค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเงียบๆหน่อยเพราะตอนก็ยังเช้าอยู่นะคะ อำเภอนี้ก็ค่อนข้างไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ สามีก็เป็นคนขับรถมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชมวิวไปก่อนนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นวัดนะคะทุกคน
酒屋さん。
ตรงนี้สามีบอกว่าเป็นร้านเหล้านะคะ เป็นที่เขาผลิตโอซาเกะ
酒、ラオジプン。ラオジプン作ってるな。
อันนี้ข้างหน้านี่เป็นวัดนะคะ วัดค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ
あ、昔の建物。できたな。
อันนี้แบบบ้านโบราณนะคะ มองไม่ค่อยชัดเลย ตอนนี้เราอยู่ในรถถ่ายนะคะ บางทีก็เจออะไรดีๆก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ สี่แยกนี่ก็ตรงไปก็เป็นโรงพยาบาลแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่า เออ เป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เข้าไปถ่ายข้างในคงไม่ได้นะคะ คงจะถ่ายได้เฉพาะข้างนอกให้ทุกคนดูนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลนี้ค่ะ ที่มารักษาตอนมาผ่าตัดขาตรงนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลใหญ่มากค่ะ ตอนนั้นก็นอนรักษาตัวอยู่ชั้น 8 นะคะ ถึงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ โรงพยาบาลนี้ แล้วก็ แต่ก็คนไข้ก็จะเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราต้องรีบมาก่อนนะคะ ถึงเรามีคิวแล้ว แต่เราก็ต้องมาเอ็กซเรย์อะไร
押しボタンを押して駐車券をお取りください。押しボタンを押して駐車券をお取りください。
นี่นะคะ ถ่ายให้ดูนะคะ
ここで降りるか。こっちの方行ってみたら。
เดี๋ยวนะคะ ขอลงรถก่อนนะคะ
マスク持って。